กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนาย guardian เดียนะครับ พบกับเกมกระบี่ผีเสื้อดาวตกนะครับห่างหายกันไป หลายเดือนมากนะฮะ ก็ ดองเฉยๆแต่ไม่ได้ลืมนะครับต้อง cast ให้จบนะครับ cast อยู่แล้วนะ สำหรับด่านนี้ก็ part ที่เท่าไหร่จำไม่ได้นะไม่ได้จำนะครับ ด่านนี้ครับด่านเมืองหิมะเดือดนะครับ เมืองซิ่งหุนแทบถูกพบร่องรอย จึงคิดว่าสถานที่นี้อยู่ได้ไม่นานและควรผ่านด่านสำคัญนี้ไปให้โดยเร็ว เมืองซิงหุนจึงได้ปลอมตัวเป็นพ่อค้าวัตถุโบราณเพื่อลอบเข้าเมืองแต่ว่าขณะรอเข้าเมืองอยู่นั้นเขาพลันพบเห็นแม่นางที่ได้พบเมื่อคราวก่อนนะครับ แต่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเมืองซิงหุนยังคงเสแสร้งเป็นคนธรรมดาที่จะรอเข้าเมืองดีกว่าแต่คาดไม่ถึงว่าเมืองซิงหุนก็ถูกจับได้เหมือนกันว่าเป็นพ่อค้าปลอมตัวมา เราทหารในเมืองจึงกรูเข้าล้อมจับเขาแต่เมืองซิงหุนไร้ทางเลือกจึงได้แต่ทะลวงผ่านด่านเข้าประตูเมืองไปเท่านั้น ภารกิจในวันนี้คือ ทะลวงฝ่าด่านประตูเมืองเป็นยังไง ไปดู จะเข้าประตูเมืองได้ยังไงเนี่ย เดินไปอีดอก นั่นมันแม่นาง เหล่าเยี่ยนี่นะทำไมถูกจับอย่างนั้นล่ะ แล้วเราล่ะ เฮ้ยแกน่าคุ้นๆนะ หนีดีกว่านะครับ กาโลต้าก็ได้บอกว่าอ๋ออะไรวะบอกอะไรกูล่ะ หน้าเยอะมากนะครับ ขอเยอะมันโต๊ะที ต้องทะลวงผ่านด่านประตูเมืองตรงนี้ไปให้ได้ เอาจดหมายนี่ไป ใช่หรือเปล่า จดหมายใส่ซอง จดหมายที่กาโลต้าให้มามันใช้ไม่ได้ผลอย่างนั้นหรือ นะครับ ทุกคนเปิดตาไว้กว้างนะครับไปจับเจ้าสาวเร็วที่ใช้จดหมายปลอมผ่านด่านมาให้ข้าจดหมายปลอมอย่างนั้นหรือ คิดไม่ถึงว่าจดหมายที่ได้มาจะเป็นสิ่งไร้ค่ากาโลต้าพูดถึงจดหมายพ่อค้าวัตถุโบราณน่าจะพกติดตัวไม่น่าผิดนะครับ ซึ่งก็คือกาโลต้านะครับหรือว่าอาจารย์ คนที่สั่งเมืองซิงหุนมาสังหารเนี่ย เขาให้จดหมายปลอมตัวมานะครับคือสั่งให้เมืองซิงหุนไปขโมยพ่อค้าเอาจดหมายเนี่ย มาผ่านด่านแต่ว่ามันไม่ผ่านด่านไง ด่านมันปลอมนะครับ ชิบหาย คงไม่ได้เล่นนาน นานกันไปแล้ว คงไม่ได้เล่นนานกันไปแล้ว นานเกินชิบหาย ปุ่มควบคุมโอ้กำแล้ว ชิบหายละ ปุ่มควบคุมโอ้ย ไม่เล่นนานปุ่มมัน reset เองเหรอวะเช็ดเค เจ็ดโด ชิบหายชิบหาย สัปดาห์นี้ก็ต้องรอบไปทำ ไปตรงนี้ก่อน เอาวะเล่นมึนๆไปก่อน แย่วะ โอ้ยชิบหายจะเจอ ไม่เล่นนานไม่เล่นนานเป็นยังไงไม่ได้เล่นนาน โอ้โอ้ มันไม่ใช่แล้วนาย ไม่ใช่แล้วนายไม่ใช่แล้วนายไม่ใช่แล้วนาย ไม่ใช่แล้วสัตว์ ไปไกลๆ ตีกูเลยจิตเค สำหรับด่านนี้นะก็ จะมีที่อย่างหนึ่งก็คือ มันจะมีทหาร2คนนะครับเสื้อเขียวที่อยู่ ข้างล่างนะครับอยู่ข้างล่างวิ่งวิ่งไปวิ่งมานะฮะ ถ้าเราทำให้มันบาดเจ็บสาหัสเนี่ยมันจะวิ่งไปฟ้องหัวหน้ายามคือไอคนนั้นอะไอคนตรงนั้นอะตรงนั้นอะนะครับ แล้วหัวหน้ายามจะกรูพรรคพวกทั้งหมดมาล้อมจับเราอ่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการผ่านด่านนี้อย่างง่ายก็คือโอ้แม่งเอ้ยกระโดดกับ ป้องกันแม่งสลับกัน ก็คือต้องไปชิบหาย แย่ว่ะเอ้ย โดด เอาไปไหนแล้ววะเอาเหี้ย เอา ไอ้ทหารทวน มึงมานี่ได้ไงวะมานี่ได้ไงวะ มานี่ได้ไงวะ มานี่ได้ไงมานี่ได้ไง มานี่ได้ไง อ้า ตายดิวะ มึงตายยากตายเย็นจัง ตายยากตายเย็นจัง ตายยากตายเย็นตายยากตายเย็น ตายยากตายเย็น ตายยากตายเย็น ตายยากตายเย็นโอ้โอ้โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยไม่ใช่ ชิบหาย เฮ้ยอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปดิวะ เออตายหาไปซะเย็ดตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ไอ้ปืนอยู่ไหนวะ ไอ้ตัวปืนอยู่ไหนเนี่ย นั่นไง โอ้ยมันสลับกันอะ ตายซะดอกสเลดเป็ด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  บักอะ ไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่ ไอตัวปืนสันดานเป็ด มึงไปตายซะ คือแบบผมเอา โอ้แย่ว่ะ นี่ไม่ได้อ้างนะครับ คือแบบ spacebar มัน กระโดดเนี่ย ของผมมันต้อง spacebar แต่แม่ง ค่าหลักมันอยู่ที่ คลิกขวาเฮียไม่ถนัดอย่างแรง กด spacebar มันกลายเป็นป้องกันโอ้ยแย่ว่ะ แม่งแย่ที่ไปปรับยังไงยังไงโอ้โอ้โอ้มึนละมึนละ นะครับวิธีผ่านอย่างง่ายคือใช้อาวุธลับเนี่ยยิงไอ ตัวเนี้ย ไอบอสให้มันตายก่อนนะครับ เมื่อเราไปสู้กับไอสองสีตัวเขียวๆที่มันวิ่งไปวิ่งมาเมื่อกี้นะ มันจะไม่มาทำร้ายเราไม่ใช่มันจะไม่มาทำร้ายเราคือมันจะไปฟ้องหัวหน้าเนี่ยแต่หัวหน้าตายห่าแล้วไงไม่มีให้ฟ้องนะครับเพราะฉะนั้นฆ่ามันให้ตายเร็วที่สุด ปาไป ปาไปติดพิษไป ติดพิษไปสัตว์ ติดพิษไปสัตว์ ปาไปให้มันตายเร็วที่สุดนะครับ รับรองว่าสบายขึ้นเยอะอันนี้เป็นเทคนิคของผมเองนะคนอื่นไม่รู้ ด่านนี้ความจริงก็คือลงไปทำลายไอ้ไม้กั้นอะพังก็คือผ่านแล้วนะครับแต่เราถ้าเล่นอย่างนั้นน่ะ มันอยู่ไม่ได้ มันต้องฆ่าให้หมดนะครับเพื่อความมัน ของตัวเราเอง แต่กูปายังไงปาไม่ โดนไว้สัตว์ นะครับฆ่าให้หมดเพื่อความมันนะครับถ้าเราฆ่าให้หมดเนี่ยมันจะแบบ เฮ้ยมันด้อยว่ะด่านนี้มันแป๊บๆก็ผ่านจริงๆนะคือแบบมาถึงก็เนี่ยพุ่งเข้าไม้เนี่ยแล้วไปฟัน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  พอแตกแล้วก็ผ่านด่านจบสบายใจไม่ต้องฆ่าก็ได้นะครับ แต่ถ้าฆ่าเนี่ยมันจะดีกว่านะ มันจะดีกว่าเยอะ มันจะดีกว่าเยอะเลย จะดีกว่าเยอะ จะดีกว่าเยอะ แต่เมื่อไหร่กูจะปาโดนกูปาโดนสักที สักที สักทีไม่ต้องกันไม่ต้องกันจริงๆไม่ต้องกัน ตายที่หรือวะ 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 หยิบมันมาจากตูด ปาไป หยิบเอามาจากตูด ปาไปตายตาย ตายดิวะตายดิวะ ตายดิวะ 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 เยือบเต็ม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 บ้องตายตาย ตายเฮ้ยตายดิเฮ้ยตายดิเฮ้ย กูปามานานแล้วกูปามานานแล้ว ตายเถอะตายเถอะนะครับจะไม่เป็นภาระของคนปาจริงๆนะจริงๆนะจริงๆนะ จริงๆนะ จริงๆนะ จริงๆนะตายเถอะตายเถอะ ตายตายจริงๆจริงๆ ตายแล้ว ตายเถอะ กูบอกให้ตาย อือหือ มันบอสมัน HP ถึงไงตรงนั้นมันเป็นบอสสูงสุดนะครับ HP จะเยอะมาก ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าบอสตัวเนี้ย ไม่ใช่บอสตัว บอสตัวนี้แหละ HP มันมีเท่าไหร่นะครับแต่เกมนี้ นั่นเรียบร้อยนะครับไปจัดการไอ้ทหารโหแต่ว่า แม่งเอ้ย คือโอ้ กระโดดเนี่ยสำคัญนะเพราะว่าเวลาโดนลุมเนี่ยต้องกระโดดออกจากวงแล้วแบบกระโดดแม่งกลายเป็นคลิกเมาส์ขวาแม่งเอ้ยไม่ถนัดเลยวะ โอ้แย่ว่ะ <laughs> เห็นปะผมแม่งไอ้นั่นเรื่อยเลย ตายดิวะสัตว์ โอ้ย เชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว อะไร อะไร อ้าวอย่าเพิ่งเวียง โอ้ อะไร อ้าวอย่าเพิ่งเวียงโอ้ไม่หนักไม่หนักไม่หนัก โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชิบหายชิบหาย โอ้ยเชี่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 ย มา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  อุ้ย วู้ มันอยู่ไม่ได้แล้ว อยู่ไหนวะ มานี่โอ้มานี่อย่าเพิ่งล็อกอย่าเพิ่งล็อกเวลาล็อกเป้าเกมนี้มันสุดยอดมากจริงๆแม่ง โอ้โหเก็บอะไรไปวะ โอเค เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ถอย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  อ๋อโดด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  มานี่ มานี่ ไอ้สันดานเป็ด อุ้ย อะไรพวกมึงเนี่ย โอ้โหแย่แย่โอ้โหสองดอกสองดอกสองสามโอ้โหเย็ดแค่ไปเถอะไปเถอะจริงๆไปเถอะ อย่าถามว่าไปไหน ซาลาเปาซาลาเปาเป็ดอยู่ไหน ซาลาเปาเป็ด เออซาลาเปาเป็ด ซาลาเปาเป็ด เฮ้ย มันไม่ถนัดเลยว่ะเฮ้ย ขอโทษที่ช้านะครับคือมันไม่ถนัดจริงๆนะ มึงมารวมๆกันเลยเดี๋ยวมา มึงมา ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ มา มึงมารวมๆมามึงมารวมๆมา มึงมารวมๆมา มึงมารวมๆมาสัตว์ มารวมๆมารวมกับกูนี่ยัดเค เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โห ไม่เอ้ย จะกดป้องกันยัดแค่ไม่แม่งไม่ถนัดเลยเอ้ยเซ็ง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  มึงขึ้นมาขอเวลาทำลายมันต้องใช้เวลาทำลายเหมือนกัน โอ้ยยังไงมาไงโอ้ยแค่ เฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ขอปลาเป็ดก่อน ป้องกันเย้ เย้เค โอ้ชึบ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 อ้าวยังไม่มาวะ ซาลาเปาเป็ดซาลาเปาเป็ด ซาลาเปาเป็ด นั่นแหละอิ่มเปรม What โอ้โห เฮ้ยไปไหนก็ไอ้เคี้ยนี่ ยุ่งพวกแม่งละ แม่งกระโดดไม่ได้ โอ้เสียเวลา เฮ้ย มึงมาไงมึงมาไงมึงมาไง มึงมาไง มาไงก็ไปอย่างนั้นเออนั่นแหละ วะ วะ ปากกะ เย็บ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  เย็บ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  เย็บ เย็บ เย็บเย็บเย็บ เย็บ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  เย็บ แบง จะพังแล้วเว้ยจะพังแล้วเว้ย จะพังแล้วเว้ยแต่ไอ้ห่านั้นยังไม่ตายมันอยู่ไม่ได้จริงๆ Hello where are you I'm coming I'm coming Where are you Hello Where are you Hello อยู่ไหนคุณ ไอ้เขียวอยู่ไหน ฮัลโหล โอ้ยอีเขียว มึงหายไปไหนวะเนี่ย โด้แม่งเลย อ้าวไม่ใช่ไอ้เขียวไอ้เขียวตายหมดแล้วเหรอ มานี่ ว้าอุ้ยอุ้ยไม่ใช่ อ๋อแทงแม่ง อีหอก ไอ้หอกไอ้หอก ไอ้หอก ไอ้หอกไอ้หอก ไอ้หอก แบง โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยัดแค่โอ้โหเต็มเต็มดอก อุ้ยไม่ใช่ อุ้ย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  อุ้ย อุ้ยนี่ตายหาไปซะ เป็ดหมดแล้ว ไม่ใช่เขียววะ เขียวแม่งตายแล้วนี่หว่า เออแม่เย็ด ตายหมดแล้วนี่ เมื่อกี้กูหาอะไรวะ เออ มั่วจริงๆกู แบก อะเชิบ วะจ้ะวะจ้ะ วะจ้ะวะเวีย เยิบ โอ้ลองท่าลองท่า วะจ้ะ แบงยังไม่แตกอีก ยังไม่แตกให้กูอีก ยังไม่แตกยังไม่แตก แตกก็ทีเออเย็ดแค่ บักอะ โมชึบโชว์ไข่อีกรอบ สบายใจ <laughs> ทำไมมึงนั่นไงแทงเข้าไป นะครับก็คือ ชื่ออะไรวะมันชื่ออะไรวะ เออชื่ออะไรจำไม่ได้ละนั่นแหละ ประมาณว่าโมโหเจ้ายามนะครับที่ปล่อยให้เมืองซิ่งหุนผ่านด่านไปได้นะ ตอนนี้มันก็ได้จับนางเอกอยู่นะครับก็ อาจจะข่มขืนนางเอกก็เป็นได้นะ ตอนนี้เราต้องไปช่วยนางเอกครับสำหรับด่านต่อไปก็เป็นด่านที่ชื่อว่าป้อมอินซีเหินด่านนี้ผมชอบมากสุดยอด มันที่สุด นะครับแล้วเจอกัน part หน้าก็ไม่รู้มาเมื่อไหร่นะก็จะพยายามเล่นไม่ดองนะครับบ๊ายบายสวัสดีสำนีประหัวบายบานบานบาน
Would anybody like some pound cake? I'd like some pound cake, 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 some cake, cake, cake. I'd like some pound cake, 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 some cake, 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 Some cake, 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 some cake, cake, some cake, cake, cake. I'd like some pound cake.